อยู่ไหนกันวะ จะเอาเหรอจ๊ะหนู มาสิมาสิ เย็ดแม่ OLEO TV มึงรู้จักกันว่าไอ้สัตว์ เนี่ยรู้จักกันบ้าเนี่ย OLEO TV เนี่ยไม่รู้จักกันเลย จะเอาเข้ามาแค่นั้นแหละไม่ยาก โธ่ ตายตายไม่โดนหรอก็อีโดนนิดเดียว จะเอาก็เข้ามาแค่นั้นแหละวุ่นวายเฮีย มาอีกแล้วเหรอ ตัวเดิมเลยนะน้อง มาอีกแล้วสองตัวเลยเฮีย ไงเดียวเนี่ย ตายดิรออะไรอ่ะ มาอีกแล้วเหรอ
พี่มันเขียนกรีแม่ได้ป่ะพี่
เจ้าก็เข้ามา โอ้ยเฮียอะไรวะ
สูงแล้ว ลงมาพี่ ได้ครับลงละ
โอ้โอเค เอาค้าง ไอ้เค โคตัวยลูกศิษย์เก่า เตรียมตัวตายซะ โอ้เกือบไม่รอด
ไม่ซื้อบังเกอร์เหรอ
เดี๋ยวมันจะเห็นกูแล้วกูกูเกือบตายเฮีย แป๊บนึงไอ้สัตว์ ฮิตแม่หลุดอีกแล้ว เข้าดิไอ้เหี้ยกูจะตายสัตว์
พี่หลุดเหรอพี่หลุดเหรอ
ฮิตแม่หลุดจังเลยเป็นไรวะ
ดูมาช่วยแคมแคมด้วย
วิ่งอ้อม
โหไอ้เคกวางจงโฉไอ้สัตว์